EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตให้ฟังกันไปรับชมกันครับเขมรเล่นใหญ่แล้วปล่อยข่าวลือว่าลาก PHL-03 มาที่พระวิหารกองทัพที่ 2 ยึดเนิน500ได้แล้วอีก1จุดเขมรยังคลั่งไม่หยุดกัมพูชายิงปืนใหญ่ใส่บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ชายแดนอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ด่วนกองทัพเรือเปิดปฏิบัติการแล้วยุทธการประจวบคีรีขันธ์ตอบโต้กัมพูชาลบทางเรืออย่างเป็นทางการล่าสุดกองทัพอากาศส่งเครื่องบินขับไล่กิฟเพนปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทิ้งระเบิดใส่คลังเก็บกระสุนของกัมพูชารายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับชมรับฟังกันผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยแล้วกันนะครับมาอัปเดตสถานการณ์กันด่วนๆท่านผู้ชมครับทางฝั่งของกองทัพภาคที่2นะครับได้เฮอีกแล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยกองทัพภาคที่2ครับสามารถยึดเนิน500ได้เพิ่มอีก1จุดท่านผู้ชมครับจากล่าสุดนี้นะครับที่ช่องอานม้าเราสามารถที่จะยึดเนิน677ได้นะครับเมื่อวานนี้แล้วก็ได้มีการร้องเพลงชาติเสียงดังสนั่นแต่ก็ต้องบอกว่านะครับถึงแม้ว่าเราจะยึดได้แบบ 100% แล้วเนี่ยทางเขมรก็ยังคงไม่ยอมง่ายๆนะครับระดมยิงปืนใหญ่ BM 21 นะครับปืนคอปรสถล่มใส่เรานะฮะท่านผู้ชมที่เนินนี้นะครับทั้งวัน จนทำให้ช่วงสายๆเนี่ยนะครับกำลังพลทหารไทยของเราจะต้องล่าถอยออกมาจากพื้นที่นะครับแต่ไม่ได้เสียนะฮะไม่ได้เสียนะครับเราเองเนี่ยถอยกำลังพลออกมาเพราะว่าทางฝั่งของเขมรโจมตีหนักหน่วงมากในการยิง BM 21 ใส่เรานะครับบวกกับปืนใหญ่ณจุดนี้เนี่ยกำลังพลของเราเนี่ยนะครับพลีชีพไปแล้วนะครับ4รายเดี๋ยวรอติดตามรายงานแล้วกันนะครับท่านผู้ชมซึ่งสถานการณ์หลังจากที่เราเองเนี่ยนะครับพยายามที่จะสกัดนะครับทางฝั่งของเขมรที่มันรุกใส่เราอย่างหนักหน่วงเนี่ยนะครับ ตรงเนิน677นะครับล่าสุดเนี่ยคุณวัฒนานานุ่วมนะครับผู้สื่อข่าวอาวุโสฝ่ายการทหารบอกว่าคุมไปได้ 75% เหลือตรงปากช่องอ่านม้าถัดมาทางด้านฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับจะมีเนิน500ตรงนี้แหละนะครับที่เราสามารถยึดได้แล้วนะครับฐานหนองบ่อนท่านผู้ชมในจุดนี้ถ้าเราควบคุม2เนินนี้ได้ครับสุดท้ายแล้วเนี่ยปากช่องอานม้าเราก็จะสามารถยึดได้แบบเบ็ดเสร็จนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยเขมรมันไม่ยอมนะครับเราก็ถอยเข้าถอยออกในตามยุทธวิธีการรบนะครับท่านผู้ชมทั้งเนิน677และเนิน500นะฮะท่านผู้ชมครับณจุดนี้ขอแสดงความเสียใจกับทหารไทยของเราที่พลีชีพด้วยนะครับท่านผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเนินนะครับที่เรายึดได้แบบเบ็ดเสร็จแล้วก็คือปราสาทคณาท่านผู้ชมครับอันนี้ได้รับการยืนยันจากทางโฆษกกองทัพบกเลยนะครับออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่ายึดปราสาทคณาเบ็ดเสร็จแล้ว 100% เมื่อเวลาบ่าย 3ที่ผ่านมาของวันนี้ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ทำลายสะพานตัดเส้นทางนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปหลาย EP นะครับเราพยายามตัดเส้นทางลำเลียงอยู่นะครับซึ่งเขมรก็ไม่สามารถที่จะขนลำเลียงกำลังพล และขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์มาเสริมได้นะครับซึ่งชี้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับแต่ทุกเหล่าทัพเองก็บูรณาการร่วมกันคือทำงานร่วมกันตามแผนยุทธบดินทร์เราก็สามารถควบคุมพื้นที่ได้สำเร็จนะครับในวันที่ 13 ธันวาคมปี 2568 นะครับเรายึดได้สำเร็จในตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับกัมพูชาก็ยังคงยิงใส่เราอยู่เหมือนเดิมอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ในการเคลียร์พื้นที่เข้าที่มั่นของเรานี่ถือว่าทำได้ครบหมดแล้วนะครับโอ้โหต้องบอกว่าในที่สุดเราก็สามารถยึดได้เป็นเสร็จสักทีนะครับสำหรับตำแหน่งนี้เขมรเนี่ยระดมยิง B21 ใส่เรานี่หนักหน่วงจริงๆนะครับหนักพอๆกันกับปราสาทตาควายและเนิน 677 เลยนะครับ ล่าสุดท่านผู้ชมครับมันลากมาแล้วท่านผู้ชมนะฮะ PHL 03 ล่าสุดคุณวาสนานานุ่วมครับออกมาโพสต์บอกว่า กองทัพยืนยันไม่รอรีที่จะจัดการทันทีจรวดหลายลำกล้อง PHL 03 หลังมีข่าวเคลื่อนย้ายมาที่เขาพระวิหาร แม้จะยังไม่ยืนยันขอให้มั่นใจว่าทอ.จะไม่ปล่อยให้กัมพูชาเปิดใช้จัดการก่อนอย่างแน่นอนซึ่งเรื่องนี้นะครับ พลเรือตรีสุรสันต์คงสิรินะครับโฆษกกลาโหมได้ออกมาบอกกล่าวนะครับถึงกระแสข่าวที่กัมพูชา ลากนะครับจรวดหลายลำกล้อง PHL 03 มายังพื้นที่บริเวณเขาพระวิหารเนี่ยว่าไม่มีรายงานนี้เข้ามานะครับ แต่ก็ขอให้มั่นใจว่าหาก มีการตรวจพบกองทัพอากาศและกองทัพบกจะดำเนินการตอบโต้โดยทันทีโดยไม่ต้องดีรอนะครับให้กัมพูชานั้นเปิดปฏิบัติการก่อนนะครับท่านผู้ชมครับก็ไว้ใจได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเองผมเชื่อว่าการข่าวของกองทัพบกนี่เชื่อถือได้อย่างแน่นอนนะครับว่ามันยังไม่ได้ลากเข้ามาทางฝั่งของจังหวัดศรีสะเกษนะโอ้ผมพูดแล้วผมก็เสียงสั่นไปด้วย คือ PHL 03 ผมเคยวิเคราะห์ไปก่อนหน้านั้นว่าระยะยิงมัน130 กิโลเมตรเนี่ยท่านผู้ชมครับ เขมรเนี่ยมันลากไปที่กำปงธมอันนั้นคือเรื่องจริงนะครับกำปงธมเนี่ยมันอยู่จุดศูนย์กลางเลยนะครับของประเทศเขมรท่านผู้ชมครับซึ่งมีระยะยิงถ้ามันตั้งตรงนั้นเนี่ย มันยิงมาไม่ถึง ทางจังหวัดศรีสะเกษอย่างแน่นอนหรือ4จังหวัดแนวชายแดนนะครับทั้งอุบลศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ยถ้ามันตั้งตรงกำปงธมเนี่ยไม่ถึงแน่นอนนะครับ ถ้ามันขยับขึ้นมานะครับแถวอุดรมีชัยอันนี้น่ากลัว ถึงแน่นอน ท่านผู้ชมครับนะฮะ ถ้าให้มันลากเข้ามาถึงเขาพระวิหารเนี่ยผมว่า มันน่าจะตายตั้งแต่อยู่อุดรมีชัยแล้ว นะฮะสำหรับ PHL 03 นะ กองทัพอากาศไม่เอาไว้แน่ท่านผู้ชมครับเพราะว่าเป็นอันตรายมากต่อประชาชนของเรานะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับทหารเขมรก็ยังคงบ้าเลือดนะครับคลั่งยิงใส่ประชาชนไทยของเราอยู่นะครับหลังจากที่ยิงใส่นะครับบ้านเสาธงนะครับที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยนะครับทำให้มีชาวบ้านบาดเจ็บไป4รายเนี่ยถึงขั้นต้องเสียอวัยวะแขนทางด้านขวาเนี่ยนะฮะขาดท่านผู้ชมครับนะฮะล่าสุดนี้ยังไม่หยุดนะครับยังคงโจมตีใส่หมู่บ้านตามแนวชายแดนอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ทีนี้เนี่ยใช้ปืนใหญ่ท่านผู้ชมครับยิงใส่ชาวบ้านนะในพื้นที่ชายแดนก็ต้องบอกว่าชั่วจริงๆสำหรับทหารเขมรนะครับคือถ้าไม่ถูกสั่งมามันก็ไม่ทำเพราะว่ารอบแรกที่ปะทะกันมาวันแรกวันที่2วันที่3นี่ยังไม่มีการปะทะในว่าที่จะยิงเข้ามาในทางฝากฝั่งของประชาชนบ้านเราหรือว่าพลเรือนไทยของเรานะฮะท่านผู้ชมพอมาในวันที่4ที่5มาวันที่6วันนี้นะครับน่าจะเพลียงพล้ำแล้วนะครับเสียหายเยอะพอเสียหายเยอะเนี่ยนะฮะ ก็เปลี่ยนทิศแล้วครับในการโจมตีมาโจมตีใส่ประชาชนชาวไทยให้เสียคืนบ้างไอ้เนี่ยนี่คือ แผนของฮุนเซนมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับแล้วรอบแรกก็เหมือนกัน ต้องบอกว่าตอนนี้สายหน้าแนวเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ตัวเลขผู้ที่เสียชีวิตของทหารเขมรนะครับ สูงพุ่งขึ้นถึงหลัก 5,000 รายท่านผู้ชมครับในการขนเข้ามาหน้าแนวแต่ละครั้งเนี่ยทีละ6หน่วยยิงซึ่งแต่ละหน่วยเนี่ยท่านผู้ชมครับโอ้มันเยอะนะฮะแล้วขนกันเข้ามาทีละ6หน่วย6หน่วยโดยเฉพาะทางฝั่งของ นะฮะเนิน677เนี่ยท่านผู้ชมครับตรงนั้นเนี่ยเริ่มส่งกลิ่นแล้วและตอนนี้ครับเข้าวันที่6ในกลิ่นเริ่มโชยตามแนวชายแดนท่านผู้ชมครับซึ่งคาดว่าจะเสียชีวิตมากกว่าเดิมกว่าการปะทะกันในระลอกแรกเดี๋ยวไปดูผลงานของกิฟเพนกันหน่อยท่านผู้ชมครับล่าสุดนี้ในช่วง 16 นาฬิกาของวันที่ 13 ธันวาคมปี 2568 ครับเครื่องบินขับไล่กิฟเพนของเราครับของกองทัพอากาศได้บินปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทิ้งระเบิดใส่คลังแสงเก็บกระสุนของทางฝั่งกัมพูชานะครับ ในพื้นที่ของบ้านหนองย่าแก้วนะครับในเขตพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่1นี่ผู้ชมครับโอ้โหดูนี่ควันพวยพุ่งเลยนะฮะคือความแม่นยำระดับ World Class นะครับลักษณะการโจมตีก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าตอนนี้เราก็พยายามเก็บกวาดคลังน้ำมันนะครับคลังแสงคลังเก็บอาวุธถนนนะครับที่จะใช้ลำเลียงนะ เพื่อให้กองกำลังของกัมพูชานี่เป็นอัมพาตนะครับไม่สามารถดำเนินกลยุทธ์ใส่ไทยของเราได้นะครับถือว่าเป็นการคิดที่โอ้โหมองไปอนาคตแล้วครับนี่คือการทำให้กองกำลังของกัมพูชานี่สิ้นสภาพนะครับในการรบนะครับท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นมาตรการที่ทั่วโลกเนี่ยใช้กันนะครับซึ่งทางฝั่งของกิฟเพนเนี่ยบินขึ้นเนี่ยไม่ใช่บินขึ้นลำเดียวนะครับเขาบินกันไปเป็นคู่ฮะก็คือกิฟเพนกับ F-16 ท่านผู้ชมครับนะฮะกิฟเพนเนี่ยมาถล่ม คลังกระสุนของกัมพูชา ส่วนอีกหนึ่งเกลอเนี่ยนะครับบินโฉบไปถล่มสะพานจิมจุเนียท่านผู้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับหลังจากที่ถล่มไปเมื่อเช้านี้นะครับมันยังไม่พังนะครับก็ไปรอบ2เอาซะพังเลยทีนี้นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับภาพล่าสุดที่ F-16 นะครับบินไปถล่มใส่นะฮะท่านผู้ชมครับ เรียบร้อยฮะไปดูทางฝั่งของกองทัพเรือกันหน่อยท่านผู้ชมครับล่าสุดกองทัพเรือครับเปิดปฏิบัติการยุทธการประจวบคีรีขันธ์ประจันตคีรีเขตท่านผู้ชมครับเพื่อตอบโต้กัมพูชาพร้อมรบทางการเรืออย่างเป็นทางการแล้วท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะครับออกลาดตระเวนตั้งแต่เมื่อวานแล้วท่านผู้ชมครับนะฮะปิดอ่าวแล้วก็ล่าสุด ถล่มใส่เกาะยอนะครับจังหวัดเกาะกงท่านผู้ชมครับพังยับไป4ฐานแล้วเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการเปิดปฏิบัติการนะครับขึ้นเนื่องจากกองทัพเรือเนี่ยตรวจพบภัยคุกคามที่เกิดขึ้นภายในพื้นที่ทะเลอ่าวไทยนะครับหลังมีรายงานว่าทหารกัมพูชาได้นำกำลังทางเรือมาประชิดแนวรบด้านเกาะกงและเกาะยอนะฮะท่านผู้ชมครับ กองทัพเรือได้รับหน้าที่ดำเนินการครับค้นหาและทำลายทันทีในเขตที่ตั้งทางการของทหารนะครับรวมถึงกำลังทางเรือทั้งหมดของฝ่ายกัมพูชาที่กำลังลุกล้ำดินแดนอธิปไตยของไทยณตอนนี้ท่านผู้ชมครับไทยของเราก็ตั้งรับแล้วตอนนี้สำหรับเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งคำว่าประจันตคีรีเขตเนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นจังหวัดเก่าของไทยนะฮะที่แม่ฝรั่งเศสเนี่ยมันแบ่งไปให้เขมรนะฮะท่านผู้ชมนะหลายคนบอกว่าจะเอาคืนไหมนะครับ พื้นที่นี้จะเอาคืนไหมถ้าเอาคืนเนี่ยโอ้โหเราได้เขตทะเลพื้นที่เพิ่มเลยนะว่าอย่างนั้นก็ต้องจับตาค่ำคืนนี้ท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันเดือดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับตอนนี้ชาวบ้านแถวเกาะจังหวัดเกาะกงเนี่ยก็มีการอพยพกันอย่างเร่งด่วนนะครับเมื่อช่วง บ่ายที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงดำเนินการอพยพกันอยู่นะฮะท่านผู้ชมครับก็คาดว่าจะมีการปะทะกันอย่างแน่นอนนะครับในพื้นที่ทางทะเล EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปนะครับก็ฟังข่าวโดยใช้วิจารณญาณด้วยนะครับกับลายข่าวนะครับแหมสื่อ TikTok นี่อย่าเสพเยอะนะครับเพราะว่า AI เยอะมากนะครับผมเข้าไปดูในทางฝั่งของ TikTok ส่วนใหญ่เป็นข่าวปลอมนะครับท่านผู้ชมนะฮะติดตามกันต่อไปท่านผู้ชมครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ